คุณวิษณุอุ้ยพูดอะไรต้องมีสัญญาณแล้วนะ
ค่ะ
น้องไบรท์ อาจารย์วิษณุเครืองามว่ายังไงนะ
อาจารย์วิษณุเครืองามเอาของพี่ยุทธก็ได้พูดเรื่องการเลือกประธานสภากับเลือกนายกเนี่ยค่ะ
อืม
บอกว่าเป็นเรื่องที่สภาจะต้องประสานกับพรรคการเมืองแล้วก็วุฒิสภา
อืม
คือคุณวิษณุพูดถึงเรื่องการขยับไทม์ไลน์อะค่ะเรื่องการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็เรื่องการเลือกนายกรัฐมนตรี
อืม
ว่าตกลงเนี่ยเขาเคาะวันแล้วเขาแจ้งมาที่รัฐบาลแล้วหรือยังคุณวิษณุก็บอกว่าไทม์ไลน์ที่คุณวิษณุเคยให้สัมภาษณ์เนี่ยมันเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้า
อืม
คือพูดง่ายๆคือของคุณวิษณุเนี่ยจะไม่ตรงกับไทม์ไลน์ล่าสุดที่ออกมาว่า3กรกฎาคมมีรัฐพิธีใช่ไหมคะแล้วก็4กรกฎาคมเนี่ยน่าจะมีการเลือกประธานสภากันเลยของคุณวิษณุรู้สึกจะวันที่6กรกฎาคมถ้าไว้จำไม่ผิดนะคะไทม์ไลน์ของคุณวิษณุคุณวิษณุก็เลยบอกว่าอันนั้นที่คุณวิษณุพูดเนี่ยเป็นแค่การคาดการณ์ล่วงหน้าจากกำหนดการการเลือกตั้งที่ผ่านมา
อืม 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 อ่า อืม
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเกิดว่าเลื่อนอย่างวันที่3กรกฎาคมเนี่ยจะเป็นวันเสด็จเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรอยู่แล้วมันก็อยู่ในกรอบ15วันค่ะวันสุดท้ายก็คือ15กรกฎาคม
อืม อืม
ทีนี้นักข่าวก็เลยถาม ใบกลืนน้ำลายไปด้วย
อ่านไม่ได้หรอ
นักข่าวถามว่าแล้วสภาเนี่ยได้แจ้งมาทางรัฐบาลแจ้งครม.แล้วหรือยังถึงวันโหวตประธานสภาอันนี้คุณวิษณุบอกว่าต้องรอให้ทางสภาเป็นผู้กำหนดค่ะสภาเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครเป็นประธาน
พี่รู้สึกว่าน้องอ่านไปน้ำลายไหล
ใช่น้ำลายไหล <laughs> ขอดื่มน้ำนิดนึง
อืม
<laughs> ใช่เพราะว่าได้ยินเสียงพิยุทธกรวบกรวบ
อ่านไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
แล้วก็กลิ่นที่
ฮะ
อร่อยมากเลย
อ้าวว่าต่อไปน้องไบร์ท เพราะฉะนั้นยังไงนะ
<coughs> ก็คือตอนนี้สภาไม่มีใครเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรจะเป็นคนกำหนดวันออกมา
อืม
แล้วก็จะประสานไปยังพรรคการเมืองต่างๆว่าสามารถเข้ามาประชุมได้หรือไม่ที่เราบอกไปนะคะว่าเท่าที่ประสานเนี่ยก็คือ4กรกฎาคมใช่ไหมคะมีอยู่แค่
อืม
2-3 พรรคที่ยังไม่ได้ประสานเขาก็จะประสานกันเองแล้วก็ไม่ต้องแจ้งมาที่ครม.ไม่ต้องแจ้งว่าเอาวันไหนเพราะครม.ไม่ได้ร่วมประชุมกับเขาด้วย
ไม่เกี่ยว
ต้องแจ้งก็คือแจ้งสสแหละค่ะมันจะไม่เหมือนกับการเลือกนายกอันนั้นน่ะเป็นเรื่องใหญ่ที่เลือกนายกต้องมีวุฒิสภาด้วยต้องประสานวุฒิสภาว่าเขามาประชุมร่วมได้หรือไม่
อืม อืม อืม
อ่ะ
แล้วยังไงต่ออีก
ถามเรื่องพรรคการเมืองเสียงข้างน้อยว่า
เสนอชิงตำแหน่งประธานสภา
พูดง่ายๆก็คืออีกฝั่งหนึ่งอะค่ะที่ไม่ใช่ฝั่ง8พรรคอะเขาสามารถเสนอชื่อชิงตำแหน่งประธานสภาด้วยได้หรือไม่
อืม
อันนี้คุณวิษณุก็ตอบว่าแล้วแต่ก็คือแล้วแต่ละพรรคเขาจะเสนอเลยแล้วแต่แต่ละพรรคเขาเพราะว่ายังไงก็เป็นการลงคะแนนลับ
อืม วันโหวตนายกถามอะไร
บอกจำเป็นเนี่ยแคนดิเดตนายกจำเป็นจะต้องเดินทางไปร่วมประชุมสภาด้วยหรือไม่
อืม
อันนี้คุณวิษณุบอกก็แล้วแต่เขาถ้าเขาบอกก่อนจะโหวตให้แคนดิเดตนายกแถลงวิสัยทัศน์อันนั้นก็ไม่เคยทำ
อ่ะลองฟังเสียงดูก็แล้วกัน
ค่ะ
ถวายแด่
ไทม์ไลน์นั้นเรากำหนดเอง
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ
มัน
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ไม่ได้ โดยดูจากประสบการณ์เมื่อปีที่แล้ว
โดยเสด็จพระกุศล
4 ปีที่แล้ว
ตามพระอัธยาศัย
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าก็จะเลือกกันวันที่ 4โดยปกติจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ทั้งนี้นะครับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้ขอความร่วมมือ
เพราะว่า
บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน
เขากัน สมาชิกกลับบ้านเราต้องเดินทางกลับมาใหม่
ในการจำหน่ายเข็มที่ระลึกในห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี
เพราะวันที่ 13 มันเหมือน
ทุกสาขาครอบคลุมทั่วประเทศด้วยครับ
วันที่3ในวันเสด็จเปิดอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ในภายใน15วันเป็นวันสุดท้ายเป็นวันที่15
สรุปว่าทางสภาได้กำหนดหรือยังคะว่าวันโหวตประธานสภาคือวันที่อาจารย์บอกว่า
ต้องรอฟัง
ที่อาจารย์บอกไว้
ทางสภาเป็นคนกำหนด สภาเวลานี้ไม่มีใครเป็นประธานเพราะฉะนั้นการที่สภากำหนดเขาก็ต้องประสานกับพรรคต่างๆว่าคุณสามารถมาได้ไหม
เขาได้มีการแจ้งมาหรือยังคะสภา
อย่างนะเขาไม่ต้องแจ้งอ่ะ
ต้องแจ้งครม.ไหมคะ
เขาไม่ต้องแจ้งเป็นเรื่องของเขาเอง เพราะครม.ก็ไม่ต้องไปร่วมอะไรด้วย เขาต้องแจ้งสมาชิก แล้วก็เฉพาะสมาชิกสภาผู้แทนเท่านั้น ไม่เหมือนถ้าหากว่าวันเลือกนายกนั้นต้องเรื่องใหญ่คือต้องประสานกับทางวุฒิว่าคุณว่างมากันได้ไหม ครับ
อาจารย์มองว่าช่วงนี้ในส่วนของการเลือกประธานสภานี่สามารถที่จะเสนอได้มากกว่า จากพรรคในส่วนของเสียงข้างน้อยด้วยได้ไหมคะ หรือแล้วแต่แต่ละพรรคเสนอ
แล้วแต่ใครจะว่ากันนะ ผลสุดท้ายมันนำไปสู่การลงคะแนนลับทั้งนั้น ครับ
แล้ววันโหวตประธานวันโหวตนายกอะค่ะแคนดิเดตนายกนี่จำเป็นต้องไปที่สภาด้วยไหมคะอาจารย์
แล้วแต่สภาเขาถ้าสภาเขาบอกว่าก่อนจะโหวต แสดงประชามติก่อนมันก็ต้องมีถ้าไม่มีการทำซึ่งไม่เคยทำนะไม่เคยทำ
อย่างครั้งที่แล้วแคนดิเดตนายกก็ไม่ต้องไปอะค่ะอย่างครั้งนี้ต้องไปไหมคะ
ใช่ ก็ไม่จำเป็นเพราะว่าแคนดิเดตนายกอาจจะเป็นคนนอก เมื่อเป็นคนนอกมันก็เข้าไปสภาไม่ได้อยู่แล้ว
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม ก็ถามเป็นความรู้อ่ะนักข่าวก็ใช้วิธีการหลอกล่อ
ค่ะ
ถามเป็นความรู้นะอาจารย์นะ อาจารย์วิษณุพูดแล้วเดี๋ยวก็จะถูกอีกฝากฝั่งหนึ่งบอกแน่ ชี้ช่องหรือไม่ประการใดอันนี้ก็เป็นประเด็นแหละท่านผู้ชม